วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่หก เรื่อง หยาดน้ำฟ้า หน้าสองร้อยสิบเจ็ด ข้อหนึ่ง ตอบคำถามต่อไปนี้ หนึ่ง หยาดน้ำฟ้ากับน้ำค้างเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร แนวคำตอบ แตกต่างกัน เพราะหยาดน้ำฟ้าเกิดขึ้นบนชั้นบรรยากาศแล้วตกลงมาสู่พื้นโลก ส่วนน้ำค้างเกิดขึ้นบริเวณใกล้พื้นผิวโลก สอง นักเรียนคิดว่าประเทศไทยไม่มีหยาดน้ำฟ้าชนิดใด เพราะเหตุใด แนวคำตอบ หิมะ เพราะประเทศไทยตั้งอยู่บริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตร ซึ่งมีลักษณะภูมิอากาศเป็นแบบร้อนชื้น แต่การเกิดหิมะจะเกิดในบริเวณที่มีภูมิอากาศหนาวเย็น ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียส ข้อสอง เติมคำลงในช่องว่างให้สมบูรณ์ หนึ่ง มีสถานะเป็นของเหลวควบแน่นแล้วตกลงมายังพื้นดิน เรียกว่าฝน สอง เกิดจากการควบแน่นของไอน้ำแล้วเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็ง จากนั้นถูกพัดกลับไปกลับมาในก้อนเมฆที่มีอุณหภูมิต่ำ จนน้ำหนักมากจึงตกลงมายังพื้นดิน เรียกว่าลูกเห็บ สาม เกิดจากไอน้ำในอากาศที่เปลี่ยนสถานะเป็นของแข็ง แล้วตกลงมายังพื้นดิน เรียกว่าหิมะ ข้อสาม ตอบคำถามต่อไปนี้ แล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง หนึ่ง หยาดน้ำฟ้าที่มีสถานะเป็นของเหลว คำตอบ ฝน สอง หยดน้ำในชั้นบรรยากาศที่เปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งแล้วตกลงมา คำตอบ ลูกเห็บ สาม ไอน้ำในอากาศระเหิดกลับไปเป็นผลึกน้ำแข็ง แล้วรวมตัวกันจนมีน้ำหนักมาก และตกลงมาสู่พื้นโลกในสถานะของแข็ง คำตอบ หิมะ ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ